สวัสดีครับพี่น้องครับพงษ์ลำเพลินครับผม พร้อมกับ อ่านางเอก ซีตานะครับนางเอกซีตา
สวัสดีค่ะ
มือนี่มาฮอดเรียบร้อยแล้ว มหากฐิน บ้านหินลาด นะครับบ้านคำเจริญแล้วก็บ้านห้วยแสง วันนี้เราหยุดหนึ่งวันก็เลยมาพักแรมอยู่ที่งานเลย
ค่ะ
ป้าดมาเบิ่งพี่น้องครับ พักแรมอยู่ที่งานเลย โอ้รถมันคือมีแต่คันงามๆแท้รถศิลปินภูไท จอดเลี้ยงกันอย่างงามอย่างเท่เลยพูน พี่น้องครับอย่างงามนะเอาตั้งเวทีเลยดิตั้งพุ่นไปโอ้ไปเบิ้งตั้งหมองตั้งเวทีดูไป พาพี่น้องไปเบิ้งหมองตั้งเวที ทีมเวทีตั้งแล้วนางลานตั้งแล้ว
เปล่าแท้
ฮะ
เปล่าบอกหมอลำกับสีลำได้ปะเนี่ยเวทีแล้วแล้ว
สิล้ำย่ำไหนเนี่ยคือว่าท่านได้แล้วว่าท่านได้ไฟยังยังขึ้น สิล้ำตอนไหนเนี่ย
รับกองไว้นี่แหละ
โอ้ เดินกว้างมากโอ้ทั้งคุณเป็นรถบัสจอดทั้งคุณรถบรรทุกจอดทั้งพี่เอาไม่หยังนั่น
เป็นยังไง
ทั้งคุณแม่นหยัง ฮะ
เต้นไว้สิเต้นไว้ถาบ่
อันนั้นเต้นไว้มืออื่นจังคอยเห็นจะไม่ได้เต้นอีก
ว้าเดินกว้างคักค่ะ
เวทีเราตั้งแล้วนะครับ
ทำเลดีมาก
เออเวทีเราตั้งแล้ว พี่น้องครับโอ้ขันแต่ว่าขันหันง่ายทั้งพี่หรือว่าทั้งพี่ดิแบบ มันจิกว้างคักเด้ นี่ไหมง่ายทั้งพี่ไหมหันเออ
เป็นบ่หันหน้าออก
แมน หันหน้าไปทั้งพี่ไหม อันนี้รถคันนี้คือคุณคุณเถอะวะ คือรถอีพอแท้ เต้ ไป พูดได้ห้าหกเจ็ดแปดไปเต้นน้ำเพิ่น ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครูเอก
ฮะ
ครูเอกพาเด็กน้อยห้าหกเจ็ดแปดอีกแล้ว
ไม่หยังละเนาะบาทนี่ อืม
ว่างเป็นไม่ได้นะคะครูเอก
เพลง
<laughs> ปรับโชว์
ซ้อมเพลงใหม่หรือว่าแก้
<laughs> ปรับโชว์ เพื่อผลงานที่มันดีขึ้น
ป้าดคนเขาหลายปะนี่ติ สุภากันไปขี่ไปกินอยู่ไสเนี่ย ไปขี่ไสก็สิน้ำส้วมก็สิเต็มหันตัวคันสิหลายปาน ปื๊ดหมอหุงข้าวจักหม้อยังจังสิเบิด จังสิเบิดปะนะ จังสิเหลือ
อิ่มกัน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดข่อยได้ยินคำนี้เจ้าว่าสามเดือนแล้วออกงานข่อยก็ยังได้ยินอยู่คือเก่า <laughs> ไปแล้วส่วนนั้นเขาเขาเซตใด เอ บี ซี เอ บี ซี เขาเซตใด
เจ็ดดี
เซตดีใส่ละเอาบ่มีดี เอ บี ซี มา มาหนึ่งสองสามสี่
อ๋อเด็กบ่มีสิทธิ์เมื่อย
โอ้เอาเลย
เจ้าน่ะบ่มีสิทธิ์เมื่อย <laughs> หมู่เจ้าน่ะ
ไม่มีสิทธิ์ ทุกคนไม่มีสิทธิ์เหนื่อยนะครับ อดเอา ห้ามบ่มีสิทธิ์เมื่อยบ่มีสิทธิ์ลาบ่มีสิทธิ์ตายพร้อม
ไหนบ๊อบยิ่งที่ใดเหรอ
โอเค มา บอกกิ่งตายสุวรรณอยู่ใส่
โอ้ท่าอะไรเนี่ย เฮ็ดบ่เป็นดอก
เอาทำไมไม่ทำหรอ
ทำไม่เป็น
ปะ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 ไปเบิ้งเวที พี่น้องครับ
เจ็บจับ
คุณ เรามี มือนี้มาพักแรมแบบอบอุ่นมากนะครับรถบรรทุกทุกคันจอดแล้วเรียบร้อย พอเอาอันนี้พี่โจอันนี้ไปหาพ่อดู พี่โจสวัสดีครับ
โอ้
พี่โจไปไปไปดิ่งใส่เฮ้ามาแรง
ครับ
ไปดิ่งใส่มาแรง
เดี๋ยว พอดีรอคุณพ่อกับคุณแม่ อันนี้พี่ คลิปบ่ครับ
ครับ คลิป
เดี๋ยวสิภาพกินข้าวแบบ นิดนึง
<laughs>
อ่าเหมือนพี่จะกิน <laughs> มามาให้กำลังใจน้องๆครับพี่
วันนี้เราต้อง
ครับโอ้แมนครับขอกำลังใจนะเพราะ
พงษ์ครับพี่ตายครับ พอดีมือมื่อนี้มือพักแรมครับ ก็เลย พาลูกๆมาพักแรมแล้วก็ต้องมาอยู่น้ำลูกๆอันนี้คุณพ่อกับแม่คุณแม่กับแม่ดิเอาคุณแม่
ครับ ครับ
คุณพ่อนั่นนี่ <laughs> คุณแม่บ่เอา
<laughs>
อันนี้คุณพ่อ
สวัสดีครับ
คุณพ่อกะร่างกำลังทำคลิปคือกัน
พ่อกำลังทำคลิป
อันมาฮอดแต่เฮิงนี่
ผมหัวกระมอดเมื่อกี้ครับ
อ๋อแสดงว่าร่วมอยู่ไปเลย
ครับ
บรรยากาศก็ดีเนาะเมืองในเพิ่นเฮ็ด
บรรยากาศดีครับครับ
หน้างานเพิ่นไหม
วันนี้โรงเรียนกันไง
งานมหากฐินครับพี่น้อง
ครับ แม่กินข้าวแล้วป่ะครับ
เอาได้ไว้แล้วบ่
โอ้
ร้านลาบเป็ด
ครับผมว่าจะพากันไปกินหมูกระทะหาหากินหมูกระทะข้างในบ้านในในเมือง ครับ
ใน ว่านอน
ครับ
<laughs>
ไปหาไปหาหลินบ้านนอนกัน
บางเที่ยงกับบ้านกินลาบเป็ดมันกันนัด โอ้
ไปพี่น้องครับวันนี้เราจะ ไป หาหม่องนั่งดิ่งกินหมูกระทะกัน <laughs> ก็เวทีน่าจะตั้งตั้งไปไล่จังสิเนาะหันหน้าเขา หาถนนจังสิไหมตั้งไล่นี่เลยมันก็เลยสิกลายเป็นพื้นที่กะแคบๆอืม
จะไปแคบกว่าเก่า
แม่น อันนี้เวทีเขาตั้งแล้วครับ สิเล่นยามใดเนาะนี่เนาะ บ่หัวก็ตั้งเวทีสิเล่นยามใดบ่มืดปานนี้เห็นหุงบ่เนาะนี่อันตรายเด้ ระมัดระวังเด้อ
มันคือมันมีสปอตไลท์
เออบ่ทันมีไฟบ่ทันมีหยังให้ ให้ซอง ไป ไปเข้า ไปกันเถอะเดินทางกันเถอะ
ไปค่ะ
ไปกินหมูกระทะพี่น้องครับมื้อนี้วันหยุด